กรีนโคน เป็นนวัตกรรมในการกำจัดขยะเปียก ที่เกิดขึ้นภายในครัวเรือน เช่น เศษพืช เศษผักผลไม้ เศษอาหาร สามารถทำเองได้ง่าย มีความสะดวกในการใช้งาน เพราะไม่ต้องทำการขนย้าย ปุ๋ยที่ได้จากการหมัก อีกทั้งยังสามารถเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ไปใช้ในจุดอื่นๆได้ง่าย หลักการทำงานของกรีนโคน กรีนโคนใช้หลักการย่อยสลายโดยสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่มที่อาศัยออกซิเจนในกระบวนการดำรงชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน จึงลดการเกิดแก๊สมีเทน ทำให้ลดกลิ่นเหม็นจากการย่อยสลายได้ ผลผลิตที่ได้จากกรีนโคนสามารถนำไปใช้ในสวน แปลงผัก หรือนำไปปรับปรุงพื้นที่ที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ก็จะเป็นการฟื้นฟูให้พื้นที่ในบริเวณนั้นมีความสมบูรณ์ของธาตุอาหารในดินได้อีกด้วย อุปกรณ์ หัวสว่านดอกเจดี สว่านไฟฟ้า เลื่อยจิ๊กซอว์ สายรัดพลาสติกหรือหนวดกุ้ง ถังน้ำพลาสติกหูหิ้วเบอร์สิบห้า หนึ่งใบ ถังน้ำพลาสติกหูหิ้วเบอร์สิบหก สองใบ เครื่องเจียสี่นิ้ว วิธีทำ นำเครื่องเจียสี่นิ้วมาตัดหูถังพลาสติกหูหิ้วทั้งสามใบ นำสว่านใส่หัวสว่านดอกเจดี มาเจาะถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่หนึ่ง นำเลื่อยจิ๊กซอว์มาเจาะก้นถังพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่หนึ่ง เจาะให้ชิดขอบถังที่สุด นำเลื่อยจิ๊กซอว์มาเจาะก้นถังพลาสติกเบอร์สิบห้า เจาะให้ชิดขอบถังที่สุด นำเลื่อยจิ๊กซอว์มาเจาะก้นถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่สอง ห่างจากขอบถังประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร เจาะรูบนขอบถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบห้า นำถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบห้า มาใส่ในถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่สอง เจาะรูด้านข้างเพื่อใช้สายรัดพลาสติกยึดถังทั้งสองใบติดกัน นำถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่หนึ่งมาประกบกับถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่สอง แล้วเจาะรูเพื่อใช้สายรัดพลาสติกยึดถังทั้งสองใบติดกัน นำก้นถังน้ำพลาสติกเบอร์สิบหกใบที่หนึ่งมาเจาะรูทำเป็นฝา แล้วใช้สายรัดพลาสติกรัดติดกับขอบถัง